งานก็จะดูทรง advance บางทีอาจจะทำให้ blue screen ได้เลยนะครับ ครับตัวเครื่องเป็น Dell Inspiron 3593 ครับผมก็มาอัปเกรด SSD กันนะครับ ก็ สิ่งที่อยากจะบอกเลยนะครับ จะมีน็อต2ตัวที่อยู่ซ่อนตรง DVD นะครับ เป็นน็อตตัวเล็ก ตัวนี้ วงกลมตัวเล็ก นะครับ2ตัวจะอยู่ตรง ใต้ DVD ต้องเอา DVD ออกก่อน นะครับ ก็ ส่วนนี้ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็ตรงนี้เลย จะเป็นน็อตไซส์ 2 มิล นะครับ2ตัวนี้ จะขันหาอังตัว DVD ไว้ ในส่วน จุดนี้ ครับผม อีกส่วนหนึ่งน็อตจะอยู่คา body อยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ1ตัว2ตัว ครับแล้วก็3ตัวเนาะ ไม่ใช่4ตัวนะครับ3ตัว โอเคเสร็จแล้วเราก็เปิดฝา มาดูชนิดของตัว SSD กันที่ใส่ นะครับ เปิดฝาเครื่องทุกครั้งย้ำเลยนะครับต้องหาสาย แบตเตอรี่ก่อน นะครับต้องถอดเลย สำคัญที่สุดอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น ดึงออกก่อนเลยครับ โอเคเหตุผลเพราะว่าอะไรเดี๋ยวถามผมใต้คลิปแล้วกัน โอเคมาลุยหา ส่วนนี้จะเป็น SSD นะครับประเภทที่ ใส่ได้จะเป็น M.2 ชนิด NVMe ถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่าเป็น NVMe นะครับก็มีคลิปชี้แจงแล้วนะครับลองเปิดดู โอเคก็เป็น Dell Inspiron 35 ไม่ค่อยจำสักที3593ครับ เหมือนเดิมฮะเบื่อกล้อง ไว้เจอกันครับ ขอเติมนิดนึงครับก็เป็นสเปคจะให้มาคือแรมใส่ได้2สล็อตนะครับเป็น DDR4 แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ Type นะครับเหมือนเดิมก็จะเป็น Type YRD D6 ครับแล้วก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้1จุด โอเค เพราะนั้นพอเวลาผมใส่ SSD สำหรับเครื่องนี้ก็สามารถที่จะมี hard disk backup เดิมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Windows เราก็จะมาวางที่ SSD ในส่วนนี้ ครับผม ครับผมงานก็จะดูทรง Advanced หน่อยนะครับ ก็ได้ทำการเอา hard disk ในส่วนนี้ ออกมาเป็น external drive นะครับ ส่วนที่เห็น เพื่อที่จะ ทำการ แบ่ง partition แล้วก็ก๊อปออกนะครับ เดี๋ยวเหตุผลที่ต้อง ทำแบบนี้จะอธิบายให้ทราบนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรม partition นะครับ อันนี้กำลังแบ่ง partition กันอยู่ นะครับ จัดการ partition คือนะครับ ผมจะบอกว่าทำไมต้องเอาออกมาทำ ทำไมไม่ใส่ไปในตำแหน่งนี้ แล้วก็ทำตอนที่เข้า Windows เลยนะครับ ด้วยฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ ตัว1เทราไบต์ของเดิม ได้ทำการลงตัว Windows ไว้ มันจะมีหัวบูตที่เป็น หัวบูตในการ boot system ต่างๆนะครับ มันทำให้ตัว โน้ตบุ๊กเอง เห็น ตัว Storage ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ลูก1เทราไบต์เป็นลูกที่มี Windows ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะ สับสนในการบูตนะครับ บางทีอาจจะทำให้ blue screen ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนช่างทำ แล้ว blue screen นะครับ ก็ลองใช้วิธีที่ผมทำดูนะครับ คือเอาฮาร์ดดิสก์ออกมาทำข้างนอกเลย นะครับทำที่หลัง ไม่ต้องใส่ร่วมกับตัว เครื่องนะครับ ให้มาทำจัดการ regis ที่หลังเลย อันนี้จะเป็น PNY นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผม regis ตรงส่วนนี้เสร็จก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม